เป็นจุดเปลี่ยนดวงชะตาที่รุ่งโรจน์มีโชค มีชัย มีความสำเร็จค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับอาจารย์นีน่า ศิษย์โหรฟันธงสำหรับการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ ในคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงสำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันสำหรับดวงในสัปดาห์นี้ในด้านของการเงิน มีดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนการเงิน โคจรมาสถิตในเรือนภพปุตตะ ซึ่งหมายถึงบุตรบริวารลูกหลาน และมีดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนสหัชชะ ซึ่งหมายถึงการเดินทางโคจรมากุมตัวค่ะ ส่งผลให้ในช่วงเวลานี้ คุณจะมีรายได้เข้ามาพอให้ได้หมุนเวียนค่ะ ควรบริหารให้ดี เพราะมีรายจ่ายมาก เป็นรายจ่ายเกี่ยวกับการเดินทาง ลูกหลาน บริวาร สัตว์เลี้ยง และมีภาระหนี้สินที่ครบกำหนดที่จะต้องชำระค่ะ สำหรับในด้านการงาน มีดาวพฤหัสบดี ดาวเจ้าเรือนการงาน โคจรมาสถิตในเรือนภพสหัชชะ ซึ่งหมายถึงการเดินทาง การติดต่อ การประสานงาน และสถิตร่วมกับดาวมฤตยูค่ะ จึงส่งผลให้ในด้านการงาน ต้องมีการเดินทาง การติดต่อ การประสานงาน ควรนำนวัตกรรมใหม่ๆ และสื่อออนไลน์เข้ามาเป็นตัวช่วยค่ะ ระมัดระวังและรอบคอบในการสื่อสารข้อมูล การจัดทำนิติกรรมสัญญา และเอกสารสำคัญต่างๆค่ะ เพื่อให้มีโอกาสประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะคะ อาจารย์แนะนำให้บูชาเหรียญพระราหูทรงครุฑหลังดวงดีค่ะ และใช้น้ำอบคันธมาศผสมน้ำอาบตัว เพื่อเป็นมหามงคลเสริมดวงชะตา ให้กลับร้ายกลายดี และเสริมบุญญาราศีทำสิ่งใดก็ให้ประสบความสำเร็จค่ะ มาถึงในเรื่องของความรักนะคะ คนมีคู่ค่ะ คู่ดูแลใส่ใจอยากอยู่ใกล้ชิด ควรระวังอารมณ์และคำพูดที่จะกระทบต่อความรู้สึกของกันและกันค่ะ คนโสดค่ะ คนที่เข้ามายังมีบางอย่างที่ยังไม่ค่อยถูกใจค่ะ ควรใช้เวลาในการดูกันไปก่อนค่ะ ในด้านสุขภาพค่ะ ระมัดระวังสุขภาพและการเจ็บป่วยที่เกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหาร กระเพาะลำไส้ค่ะ ควรรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ปริมาณเหมาะสมและตรงเวลาค่ะ แล้วพบกับอาจารย์นีน่า ศิษย์โหรฟันธงได้ใหม่ สำหรับการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ